ครับสวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพรสงค์ ชวนชมพระ ทรัพย์ของข้าพเจ้าได้มาด้วยความบริสุทธิ์ ขอบูชาพระพุทธถวายพระสงฆ์ จิตใจจำนงมั่นคงต่อพระนิพพาน ขอให้พบดวงแก้วขอให้แข็งหมู่มาร ขอให้พบพระสิอานในอนาคตการนี้เทิน สาธุ สาธุคือ ดอกไม้ ดอกบัวบริบาล คือดอกบัวที่ว่า หอมนะ พอเราเปล่งวาจาว่าสาธุนี่เนี่ย จิตใจเราจะเรียกว่ามัน สบายจิตสบายใจเหลือเกินนะ ทำให้เราอิ่ม ไปด้วยบารมี นะ อิ่มไปด้วยบุญ นี่แหละนะคนเราก็ต้องมีแค่นี้แหละ ชีวิตเกิดมา นะเร่ง นะ ท่านเกิดมาปุ๊บ วันตายก็ตามมาเลยคู่กันเลย ไม่รู้จะเป็นวันไหนนะ วันเกิดกับวันตายนี่มาพร้อม ไล่กันเลยคู่กันประกบคู่กันมาเลย นะองค์สมมาสัมพุทธเจ้าท่านว่าไว้นะ เกิดแก่เจ็บตายเนี่ยมาคู่กันเลย แต่จะเป็นช่วงไหนเวลาไหนเท่านั้นเองนะ คนเรายังไม่ ถึงเวลาก็ยังไม่ได้ได้รับความเจ็บปวด หรือยัง ไม่ได้เจ็บป่วยนะ นะจะจนหรือรวยจะมีมากขนาดไหน ล้วนแล้วทุกคนต้องมีความอะไรรู้ไหม เจ็บล้วนๆนะเท่าเทียมกันหมด ได้รับความเจ็บ ได้รับความทุกข์ เท่ากันหมดนะทุกใจทุกกาย สุขกายสุขใจ นะทุกคนล้วนแต่เจ็บด้วยกันหมดนะ แต่จะเจ็บแบบไหนกันมั่งก็ไม่รู้นะ มันไม่ไม่มีใคร ดีร้อยไปหมดทุกคนหรอกรวยก็ทุกข์นะ จนก็ทุกข์นะ ทุกคนล้วนแต่มีแต่ความเจ็บไปด้วยกันนะครับ เนี่ยมันก็มีแค่นี้แหละนะ คิดอะไรมากมาย พอจะแลดมาแล้วเราก็ต้องสร้างนะ มันสร้างคุณงามความดี สะสมบุญเนี่ย เรียกว่า ทำได้หลายอย่างนะทำทานด้วยนะ ตอนที่องค์สมมาพุทธเจ้าจะมาเป็น องค์สมมาพุทธเจ้าได้โอ้โหท่านทำทาน ไม่รู้เท่าไหร่เลยนะ ทำทานมาสิบกว่าชาติ แล้วก็มาเกิดมาเป็นพุทธเจ้า ชาติสุดท้ายก็นู่นไง มาเป็นพระเวสสันดร เนี่ยเนี่ย พระสวยนะ ครับอ่าไป ชมไปเรื่อยๆ เหนื่อยก็หยุดชมนะครับอืม สวยงามนะครับ อ่าถูกใจไหนก็ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด สาม เจ็ด สอง หก ผมเองก็มีหน้าที่นำเสนอ แล้วก็เล่าเรื่องต่างๆพอจะรู้บ้างนะ เรื่องจริงไม่ใช่อิงนิยายก็พอจะเล่าให้ฟังได้ เรื่องอะไรก็แล้วแต่ อ้าว นะครับ พระสวยรวยไม่เลิกอ้าวลงสนามแฟบมาแล้ว สวยดีนะครับนี่ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด สาม เจ็ด สอง หกนะ ขอบคุณผู้มีกระคุณนะที่ชมรายการ มาโดยตลอดอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ว่ากันไป นะเราไม่มีอะไรมาก แต่ตังไปก็ทำอ้าวพรุ่งนี้ จะไปถวาย นัดกับพระครูต้นแล้วนะ เราจะถวายสักสองหมื่นนะสร้างวัดบางหลวงหัวป่า สร้างสมเด็จโตนะพรุ่งนี้ ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ใส่ซองพับไปเรียบร้อยที่ว่าจะไปงานกฐิน ไปไปไม่ทันเขา ก็เลยนัดกันพรุ่งนี้เจอกัน ที่บ้าน งานวันเกิดท่านสส ท่านมาฉันที่นี่ก็เลยถวายท่านพรุ่งนี้ ถวายวันไหนก็ได้นะแต่เรานัดพรุ่งนี้นะ นัดไปแล้วนะ สองหมื่นบาท อันนี้เป็นเงิน ที่พี่น้องชมพระ แล้วก็เช่าบูชาพระพรสงฆ์มาด้วย เก็บสะสมไว้ก็เอาไปถวายท่าน นัดกันแล้วนะนัดกันนัดกัน โยมพรุ่งนี้นะโยมนะอ้าวตามนี้ก็ว่าตามนี้ พรุ่งนี้ก็พรุ่งนี้นะ นี่พระเงินล้านนี่ยังไม่ได้ลงสนามเลยนะ เนื้อขาวๆยังไม่ได้ออกมาชมนะ ยังไม่มี เดี๋ยวจะให้ดูสักองค์สององค์นะ ก็ประมูลกันองค์ละห้าหกล้านนู่นนะ พรสงฆ์ก็มีไม่กี่องค์ ครับ เราเป็นผู้อยากได้เป็นผู้ให้ดีกว่า <laughs> ให้เขาไปดีกว่าเนี่ย เราก็มีสุขเองอ่ะ ทำบุญทำทานสร้างกุศลผลบุญแล้วก็ว่ากันไปเถอะนะ อืมจะคิดอะไรมากมาย เกิดมาชาตินี้ก็บอกแล้วทุกคนล้วนแต่เจ็บทั้งนั้นน่ะ อ่า เจ็บไปคนละแบบ เกิดมาวันเกิดที่คู่กับวันตายมาเลยอ่ะ จะเอาวันไหนก็ว่ากันอีกทีหนึ่งนะ เอาพระสวยรวยไม่เลิกราคา เขาเห็นก็ประมูลกันวันนั้นห้าล้าน ไอ้คนประมูลห้าล้านไม่ได้ไอ้คนประมูลหกล้านได้ แต่องค์นี้นะได้พระนี้เลยพิมพ์นี้เนื้อนี้เลยนะข้างหลังนี่ ในองค์พระนี่เหลือง เหลืองเป็นหินอ่อนเลยนะโอ้โหเหลือง แต่ที่มองที่จะจะขาวนะแสงแดดเปรี้ยงนะวันนี้นะ ครับเนี่ยจัดให้ชมกัน นะครับ เราก็มีหน้าที่ให้ชมมานะ ใครถูกใจก็ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด สาม เจ็ด สอง หกนะ แต่ผมบอกว่าเฮ้ยพระเนื้อขาวนี่มันมีคน เอฟ ซี ผมเนี่ยอยากได้ผมบอกว่าผมไม่ขายหรอกนะ แต่พระที่ที่ถ่ายทำเนี่ยให้บูชาทุกองค์ ผมจะให้ เป็นของขวัญ วัน เกิดเขาเกิดวันไหนผมจะให้นะ สำหรับ เอฟ ซี ที่ ที่ชอบดูรายการผมแล้วก็บูชาพระผมบ่อยๆ เช่าพระผมอะไรเงี้ยช่วยเราบ้างอะไรเงี้ยผมก็จะให้คนนั้นแหละ พระเนื้อขาวที่ว่า ให้ดูอีกองค์หนึ่งก็แล้วกัน มี เออ เผื่อวันไหนใครจะมาเปิดประมูลแล้วมั่งก็ไม่รู้อ๋อ ขาวนะ ครับก็นะกฐินอาทิตย์ที่สิบนี่ก็นะ อ่าเนื้อขาวนี่นะ องค์เดียวนะให้ดูอีกองค์นะมีสององค์ เอฟ ซี ผมอะ ไลน์มาแล้วล่ะทักมาแล้วพี่ส่งราคาอย่างนี้ผมบอกให้เป็นของขวัญ ท่านวันเกิดท่านนั่นมาหาผมผมก็ได้พระไป ให้สำหรับ คนที่ทำบุญกับผม เยอะๆอ่ะนะใครทำ ก็ต้องพูดอย่างนี้ก็รู้แล้วนะใครที่ช่วยผมเยอะๆ พระเนื้อขาวนะ เนื้อธรรมดานี่ไม่แพงหรอก พอส่งใช้เงินเลี้ยงหมาวันละพันวันนี้ก็จะพันหนึ่ง นะก็ ใครชอบก็ทักทายมาได้นะ ทำบุญเลี้ยงสุนัขจอจัด วันนี้พรุ่งนี้ก็รวมตังค์ไปถวาย พระครูต้น วัดระฆังโกสิตาราม หรือวัดบางหลวงหัวป่ารังสาขาวัดระฆังสองหน้าวัดพ้อยข้างวัดพ้อยหน้าวัดเปรมประชากร รังสิตมาได้เลย ไปทำบุญที่นั่นกันนะครับอืม สร้างพุทธจารย์โตไม่ได้โฆษณามานานแล้ว เอาหัดโฆษณาเขาหน่อย ไปทำที่นั่นนะแต่ถ้าใครเช่าพระพระสงฆ์ก็จะหักไว้แต่เมื่อองค์เนี้ยสามพันเนี่ย พระสงฆ์ก็จะหักไว้พันหนึ่ง ไปถวายหลวง สร้างวัดบางหลวงหัวป่า พันที่สอง ก็เป็นค่าอาหารสุนัขจรจัด พันที่สามก็ค่ากาแฟ ค่าลิโพค่าเครื่องดื่มคนเลี้ยงหมาคนเลี้ยงแมว <laughs> ค่าอาหารหมาแมว ขอบคุณท่านมากนะครับขอให้ท่านทุกท่านโชคดีมีความสุข ให้ร่ำให้รวยนะไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าใคร โอ้ยมีคนโทรมาทักผมเยอะ ว่าทำไมขายถูกจังนะพระ ไม่ได้บ้านเราขายแพงนะบอกเฮ้ยพี่พรสงค์ขายถูก โอ้ทำไมเอาก็เราให้เท่านี้ราคาเราพอใจอ่ะ แต่ถ้าที่ซื้อที่อื่นองค์ละหมื่นสองหมื่นสามหมื่นอาจจะเป็นแสนเป็นล้าน ซื้อที่เราองค์ละเป็นร้อยเป็นพันก็พอแล้ว นี่ไม่ได้คอยให้ดูข้างหลังเท่าไหร่อย่างเนี้ยใช้เวลาแค่สิบห้านาที พอรีบขึ้นมา เพราะคนเลี้ยงหมามามันหุงข้าวหมา เขาหุงข้าวหมาเราก็ขึ้นมาบน เนี่ย เนี่ยก็หยิบขึ้นให้ดูกันอย่างเงี้ยอ้าวต่างจิตต่างใจ ชอบก็ทักทายได้ นะ จะเอาฟรีๆมันจะเอาที่ไหนให้กันล่ะเยอะๆนะ ใครจะมาให้ผมก็ไปทำบุญมาเดี๋ยวพระได้มา บางคนจะขอฟรีเลยบอกโอ้ย แต่ประคุณเนื้อแต่ เราก็ต้องไปจ่ายเข้ามาแล้วเหมือนกันนะ เอาขอทุกท่านโชคดีมีความสุข คิดอะไรสมความมุ่งมั่นปรารถนา ไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าใครนะ ให้ร่ำให้รวยเชียว อ้าวมาอีกแล้ว พระที่สวยทั้งนั้นน่ะ เห็นกันชัดๆเลยนะเนื้อปักเลย อืมนะ ติ้งเลยแต่ละองค์ แข็งเป็นหินหมดนะ รัชกาลที่สี่ นะทำพิธี นะกดพิมพ์ ในสมเด็จพุทธจารย์โตอธิษฐานจิตมีมวลสารของสมเด็จพุทธจารย์โต สี่กับห้านะทำนะ อ่าสององค์สองรัชกาลเลยเนี่ยขังศักดิ์สิทธิ์ อ่าอยู่ที่ว่าใครจะมีบุญได้ปกครอง ใครจะมีบุญได้บูชาเท่านั้นนะ ไม่ธรรมดานะ สี่กับห้านู่นอ้าวนี่ดูตาละองค์นี่สวยใช่ไหม งาม สองพันสี่ร้อยสี่ยังสองพันสี่ร้อยสิบเจ็ดเลยเนี่ย อ่านี่สวยงาม ทักทายก็ถูกใจไปศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด สาม เจ็ด สอง หก โอ้ยเขาเอาไปกันเยอะแล้วพระ เหลือไม่กี่องค์แล้วนะ เหลือไม่ถึง โอ้ยไม่ไม่บอกดีกว่านะ ผมก็ถวายวัดไปวันนั้นก็ห้าร้อยองค์ ไปสร้างหลวงพ่อโสธรไว้ แล้วลูก ภรรยาผมเสียก็ไปถวายวันทำบุญร้อยวัน ก็เอาพระใส่อัดไปใน หน้าอกหลวงพ่อโสธรเนี่ย เกือบพันองค์นะทั้งนางพญาพระขุนแผนพระ สมเด็จนี่แหละ ใส่ใส่แล้วก็ปูนโบกทับ อีกร้อยปีนะมั้งถึงจะหลุดออกมา ปูนมันแห้งเมื่อไหร่หลุดออกมาเมื่อไหร่ก็ จะได้ ปูนแห้งหลุดออกมาก็ปั๊บได้เลยใช่ไหม เออ คนก็จะได้ไปบูชากัน นี่เราก็มีโครงการของเราอย่างนั้น ตั้งประงาดอยู่บนศาลาด้วยนะเป็นพระประธานเลยองค์มาเลย ยกไปยกมาพระหลุดมาพลับเอ้าเขาศาลาเขาเก่าก็ได้จำหน่ายสร้างศาลาแล้วเขียนบอกไว้ด้วย เป็นพระยุคนั้นพระยุคนี้อยู่ในนั้นน่ะ ใส่กล่องไว้อย่างดี จัดไปในหน้าอกหลวงพ่อพุทธโสธร นะเล่น เล่นเอางงเลย จัดไปใส่ไปอย่างดี ขอบคุณมากนะครับทุกท่านนะที่ชมกันโอ้โห เนืองแน่นยังเหมือนเดิม นะครับสวยทุกองค์พระเนี่ยโอ้โหเก่า ใครได้ไปแขวนองค์เมื่อวานผมแขวนออกนอกเสื้อแหมพวกจับแล้วจับอีก เอาที่จับได้ก็ไปเลยสามพันห้าพันผมไม่เอามาขนาดนี้ ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะ อย่าลืมพระอรหันต์พระในบ้านพระคุณพ่อพระคุณแม่ อย่าลืมทำบุญใส่บาตรบำรุงพระศาสนา ศาสนาจะอยู่ได้กับพวกเราทุกคนและท่านนี่แหละ ช่วยกันเจือจุน ดูแลพระศาสนาเรานะ ดีกว่านี่โอ้นี่สวยจังเลย คาบแป้งเนี่ยทะลุเพดานขึ้นมาเลยก็แล้วกันนะคาบผง หินปุหินเนี่ยคาบ คาบหิน คาบปูนนะนะปูนทะลุขึ้นดานขึ้นมาเลยมันได้หินปูนเนี่ยคาบปูน นะครับ ทะลุเพดานก็คือตัวเนี้ยทะลุดีขึ้นมาเลยนะ สวยงามจริงพระเนี่ยนะ จัดอยู่ในระดับขั้นเทพทุกองค์นะไม่มีใครเหมือนแล้วก็ไม่เหมือนใครแล้วครับ อ่า ไม่ได้ท้านะแต่ว่า ใครมีผมก็ว่าไม่เหมือนผมนะ ผมดูมันทุกรายการ ดูมันทุกพิมพ์ แล้วก็ไม่เหมือนอ้าวนี่อย่างเนี้ยมีบรรทันทั้งหลาย นี่ก็เรียกเนี่ยปูนเพชรเนี่ยเอานี่ อันนั้นว่าเนื้อขาวเมื่อกี้ก็เรียกปูนพิเศษอ่า โอ้ หายาก สรรพคุณเลย ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขคิดอะไรสมความมุ่งมั่นปรารถนาไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าใคร ให้ร่ำให้รวยนะ เป็นเอาให้ดูพิมพ์แปลกๆสักองค์น่าเอานี่นะนะ นะครับ นี่มีหยกด้วยนะเนี่ยหยกเม็ดเขียวเนี่ยเนี่ยหยกเขียวปัดเลยเนี่ย อ่าโชคดีมีความสุขนะครับ ทำอะไรสมความมุ่งมั่นปรารถนาขอบคุณอาจารย์เช โทรมาทักบันน้ำไม่ท่วมแล้วนะ พี่สมนึกพี่บวร ทุกท่านเลยนะ พี่เสน่ห์ พี่สมนึกนี่ เอฟ ซี ตัวสำคัญเลยพี่เสน่ห์คนเมื่อวานก็คุยกัน โชคดีร่ำรวยด้วยกันทุกคนนะครับ สวัสดีครับ